ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ຄິວລົດສະຫວັນ ຄິວລົດສະຫວັນວ່າຊັ້ນ ບໍ່ແມ່ນ ຄິວລົດ
ວຽງຈັນ
ຄິວລົດຢູ່ວຽງຈັນພີ່ນ້ອງ. ເຮົາມາຊື້ຕົ໋ວລົດແລ້ວ. ນີ້ ບອກພີ່ນ້ອງແດ່ດິ.
ລາຄາກໍຊິ 120,000 ເພາະວ່າ VIP ເດ້ ວ່າຊິເມືອ 6 ໂມງ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າວ່າບໍ່ມີ ທຳອິດວ່າຊິເມືອແຕ່ 6 ໂມງ
ວ່າຊິນັ່ງລົດທຳມະດາພີ່ນ້ອງ
ເຂົາເຈົ້າວ່າບໍ່ມີ
ເພິ່ນວ່າບໍ່ມີລົດເຂົ້າສະຫວັນ
ມີແຕ່ 8 ໂມງ
ມີແຕ່ 8 ໂມງເຄິ່ງ ມີແຕ່ VIP.
ຄັນບໍ່ໄດ້ຕົວນີ້ຄືຊິບໍ່ໄດ້ເມືອ
ລາຄາ
ເລີຍລະມື້ນີ້ນະ
ລາຄາ 120,000 ກໍປະມານ 500 ບາດເນາະ ດິງ ແມ່ນບໍ່? 400 ເນາະ 400 ບາດພີ່ນ້ອງ ຄັນເປັນເງິນໄທກໍ 400. ຕອນແລກກໍວ່າຊິນັ່ງລົດທຳມະດາແຫຼະພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິເອົາແບບນັ່ງຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນວ່າລົດເຂົ້າສະຫວັນແມ່ນບໍ່ມີເນາະ ຮອບ 6 ໂມງ 7 ໂມງ ມີແຕ່ 8 ໂມງເຄິ່ງ. ອອກລົດຢູ່ວຽງຈັນ 8 ໂມງເຄິ່ງ ຮອດສະຫວັນກໍປະມານຕີ 5 ເນາະລິງ ເພິ່ນບອກວ່າຕີ 5 ລາຄາກໍ 120,000 ເນາະ ຄົນໜຶ່ງ. ເປັນຕຽງນອນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນແບບນັ່ງເດ້ ເປັນຕຽງນອນເນາະ ລົດ VIP ນັ່ງຖ້າພີ່ນ້ອງ ນັ່ງຖ້າພຸ້ນແຫຼະ 8 ໂມງເຄິ່ງພຸ້ນແຫຼະ ຊິໄດ້ຂຶ້ນລົດນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕິດຕາມເບິ່ງຕອນຕໍ່ໄປວ່າເຮົາຊິເປັນແນວໃດເນາະ. ຖ້າເບິ່ງລົດ VIP ນຳກັນພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍກໍຍັງບໍ່ທັນເຄີຍຂຶ້ນຈັກເທື່ອ. ມື້ນີ້ມີບຸນຊິໄດ້ຂຶ້ນລົດ VIP ຊິໄດ້ຂຶ້ນລົດຕຽງນອນ.
ທຳອິດບໍ່?
ແມ່ນ. ກຳລັງຊິຂຶ້ນລົດພີ່ນ້ອງ. ຂຶ້ນລົດກັບສະຫວັນແລ້ວເດ້.
ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິກັບບ້ານແລ້ວ ກັບສະຫວັນ.
ເມື່ອຍລ້າເຫຼືອເກີນ ດູສາຍຕາ. ເດ້. ຕອນນີ້ຂຶ້ນມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເປັນຕຽງນອນ ນອນນຳກັນ. ວ້າວ ເປັນຕຽງນອນເນາະ. <laughs> ຊິນອນໄດ້ບັດນີ້. ຕອນນີ້ກໍຮອດລົດແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນລົດແລ້ວເນາະ. ເຮົາຢູ່ແຖວ D3 D4 ເນາະ ນອນສອງຄົນ.
เดินทางอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คือสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศยามกลางคืนเนาะ สบายดีพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะมาพ้อกับเฮาคือเก่าเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาบอกพี่น้อง เบิดทุกคนเนาะที่อวยพรให้เฮาเดินทางมาฮอดสวรรค์ปลอดภัยเนาะเฮาก็ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจหลายๆตอนนี้เฮาก็มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องฮอด มื้อเช้านี้เนาะตอนแรกว่าสิถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้องตอนที่เฮาลงรถแต่ว่าบ่ไหวเนาะพี่น้องเพลียเมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย บ่มีแฮง <laughs> เพราะว่านั่งรถไกลพี่น้องนั่งรถไกลแล้วก็แบบ อ่อนเพลียหั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนที่ว่าเฮาลงรถอยู่คิวรถสวรรค์น่ะ ก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะว่าเป็นจั่งใดการเดินทางของเฮา ก็คือเนาะ ตอนแรกนะพี่น้องพากันออกมาจากเวียงจันทน์น่ะ กะว่าเนาะ ออกมาน่ะสินั่งรถอันรถแบบนั่งพี่น้องแบบว่าบ่ได้นั่งรถแบบรถ VIP หั้นนะพี่น้อง กะว่าสิพากันนั่งรถแบบเก่าที่ตอนไปน่ะนั่งหั้นนะราคาก็75,000เนาะแต่ว่า ตอนแรกก็ว่าสินั่งแบบเก่าเนาะพี่น้องเนาะแบบที่เฮาไปเวียงจันทน์เฮานั่งรถอันแบบนั่งเนาะแต่พอมา ฮอดมื้อที่เฮาสิมาสวรรค์พี่น้องมาขี่รถเวียงจันทน์เนาะ ก็กะว่าสิขี่รถแบบนั่งเก่าแบบเก่าหั้นนะพี่น้องที่สิกลับมาสวรรค์น่ะ ไปซื้อตั๋วรถเนาะ อันคนที่ขายตั๋วรถน่ะก็จะว่า บ่มีเนาะบ่มีอัน ตั๋วรถแบบที่ว่าแบบนั่งเนาะที่ว่าราคา75,000เพิ่นว่าบ่มีเนาะเพิ่นบอกว่ามีแต่ราคา120,000พี่น้อง ราคา120,000แบบว่าเป็นรถ VIP เป็นแบบว่ารถเตียงนอนหั้นนะ ก็เลยถามเพิ่นไปว่ามีแต่แบบบริษัทเดียวนี่บ่ที่มีสายเดียวนี่บ่รถที่สิเข้าสวรรค์เพิ่นว่าแม่นเพิ่นว่ามีแต่รถสายเดียวเนาะก็คือรถ VIP เนาะพี่น้องรถออกประมาณ สองทุ่มครึ่ง เพิ่นว่า ราคาก็120,000เนาะก็เลยว่าก็สลิงว่าสิเอาบ่สลิงก็เลยบอกว่า ถ้าบ่เอาก็บ่ได้มาสวรรค์เพิ่นว่าจั่งใดก็เอาเพิ่นว่าเนาะก็เลยซื้อเนาะซื้อกะคนหนึ่งก็120,000เนาะรถออกกะ 8:30 หรือว่า สองทุ่มครึ่ง อะไรพี่น้อง กะเดินทางเนาะเดินทางก็แบบว่า ก็บ่เมื่อยปานใดพี่น้องแบบสลิงเพิ่นก็บ่เมานะแต่ว่าข่อยนี่ก็ตอนไปก็บ่ได้เมาหรอกตอนมาก็บ่เมาแต่ว่าสลิงน่ะเพิ่นเมาเนาะ ตอนไปเพิ่นก็เมาพี่น้องเพิ่นเมารถจนสุดทางจนฮอดเวียงจันทน์เนาะแล้วก็ขามาเพิ่นก็บ่ได้เมาเพราะว่า นั่งรถแบบนอนหั้นนะพี่น้องเฮานั่งแบบเตียงนอนหั้นแหละราคาก็120,000เนาะ ก็นอนนำกันหั้นแหละเนาะเพิ่นก็บ่ได้เมาเพราะว่าขึ้นมาฮอดรถเพิ่นก็นอนเลยพี่น้อง จนมาฮอดตีสองกว่าเนาะตีสองกว่าก็เจ้าก็จอดอยู่คิวท่าแขกพี่น้องข้อยก็เลยลงมาซื้อขนมปังเนาะ ลงมาซื้อขนมปังก็ตาแดงตาดำนะพี่น้องเพราะว่าเฮานอนเนาะเฮาก็สีคิ้วกีตาลงไปนะไปซื้ออันขนมปังนะพี่น้อง วันนี้ก็เลยอันขึ้นรถเนาะซื้อขนมปังแล้วขึ้นรถมาฮอดคิวรถสวรรค์นะพี่น้องประมาณตีสี่ครึ่ง ตีสี่ครึ่งนี่แหละพี่น้อง ตอนแรกว่าลงรถน่ะสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะเมื่อยพี่น้องเอ้ยบ่ได้จับมาโทรศัพท์ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะวันนี้ก็ ลงมาจากรถก็เลยพากันแบบพาออกมาบ้านเนาะ เพราะว่าพากันเมื่อยนะอยากมาพักผ่อนในบ้านหั้นนะเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็เดินทางมาฮอดสวรรค์แบบ ด้วยความสวัสดิภาพแล้วก็เดินทางมาฮอดสวรรค์แบบด้วยความปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อก็ขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆเนาะที่เพิ่นอวยพรให้บอกว่าขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อโชคดีเด้อเนาะก็ขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อเดินทางมาฮอดบ้านแล้วตอนนี้ก็ได้ เดินทางมาด้วยความปลอดภัยเนาะเจ้าลิงเพิ่นก็พักผ่อนอยู่เฮือนเพิ่น ข่อยก็กำลังตื่นพี่น้องมาก็ นอนพักคือกันเนาะเพราะว่าเดินทางมาไกลเมื่อยพี่น้อง สลิงเพิ่นก็นอนพักอยู่เฮือนเพิ่นข่อยก็นอนอยู่เฮือนข่อยเนาะข่อยกำลังตื่นสวงบางๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาเฮ็ดคลิปบอกพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเฮานั้นเดินมาทางมาฮอดสวรรค์เขตแล้ว ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง FC เบิดทุกคนเนาะที่คอยติดตาม คอยให้กำลังใจขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิมาเว้าสู่ฟังส่ำนี้เนาะติดตามตอนต่อไปว่าเฮาสิไปไสพี่น้องว่าเฮาสิเฮ็ดคลิปหยังต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปอีกเด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย ไปเที่ยวเวียงจันทน์กับม่วนอยู่พี่น้องม่วนเมื่อยเนาะ ขอบใจลุงเพิ่นได้หลายที่สนับสนุนที่เพิ่นให้เงินไปเที่ยว พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องไปแล้วเด้อบ๊ายบาย